ค่ายแชมป์โลก MotoGP 2020 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของรถสปอร์ต แล้วก็มีทั้งฮายาบุสะแล้วก็ GSX R 1000R นะครับ เดี๋ยวเดินเดินเข้ามาดูหน่อย นี่วันนี้มีเปิดตัวรถใหม่ด้วยนะครับ อ้าว แอบเจอคนหน้าคุ้นนะครับ แอบเจอคนหน้าคุ้นเขาถ่ายงานอยู่เราถ่ายของเรากันดีกว่า นี่ Suzuki V-Strom นะครับ โอ้โห น่าขี่เว้ย ผมชอบอย่างหนึ่งคือเลยนะ ไฟหน้ามีความแบบ อารมณ์คล้ายๆกับอะไรแล้วครับ คล้ายๆกับคาตาน่า แต่อยู่ในตัว V-Strom นะครับ ดูไฟหน้าเนี่ย ผมเห็นแล้วผมกรี๊ดว่าไฟหน้าสี่เหลี่ยม แล้วก็มีความเป็นแบบทรงของตัว V-Strom ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบ V นะครับ V Twin แล้วก็จะเป็นสไตล์รถของ Touring ในสังเกตนี่วางบนหินเลย วางบนหินเลยนะครับ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์2สูบ 2 สูบ V นะครับ เรามาดูใน V-Strom ตัวก่อนนะเราจะเห็นเป็นตัวนี้ อ๋อ วันนี้ที่เปิดตัวเดี๋ยวบอกตามตรงนี้ผมเพิ่งเดินเข้ามาแล้วก็เห็นพร้อมกันเลยนะครับ ในเมืองไทยเราจะเห็นตลาดตัวที่เป็นตัว V-Strom ที่เป็นตัว 650cc นะครับ แต่นี่คันที่จอดอยู่นี้นี่คือ V-Strom 1050 นะครับ ตัวพันละ V-Strom พันเลยก็ว่าทำไมดูแล้วมันน่าขี่จริงๆเลย โอ้โห คันนี้มันได้มากเลยนะ ผมว่าดีไซน์จะมีกลิ่นอายความผสมผสานระหว่างในยุคเก่าและยุคใหม่มีความร่วมสมัยมากนะครับ สไตล์ซูที่แบบว่าไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการ แต่ยังเป็นดีไซน์ที่ใช้คำว่า เหมือนอารมณ์คล้ายๆกับตัวคาตาน่าที่เอามา reborn อีกครั้งนะครับส่วนตัวผมแอบชอบนะ เป็นทรงที่แบบมี character เป็นของตัวเองดีจริงๆหล่อเว้ยดูในรูปตอนแรกก็ว่าสวยแล้วนะ มาดูคันจริงนี่เห็นไฟหน้าสี่เหลี่ยมนี่กรี๊ดเลย
พี่ดีเจริญยนต์
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามอยู่ว่าพี่
ครับขอบคุณมากเลยครับ
บางทีได้ความรู้จากพี่เยอะเลย
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ตัวนี้จะเป็นตัว1050ใช่ไหม
1,050 ครับผม
คันนี้น่าขี่นะทรงสวยเลย
ก็จะได้เรื่องระบบไฟฟ้ามีการอิเล็กทรอนิกส์ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาหลายตัวครับผมคันเร่งก็ไฟฟ้าไม่มีสายสลิงเลยนะ
ครับ อ๋อเป็นคันเร่งไฟฟ้าด้วยเคเบิลล้อ tubeless ด้วยป่ะครับ
ครับผมเป็นล้อเหมือนเดิมครับผมเป็น
โอ้ล้อ
tubeless ก็คือไม่มียางใน
ไม่มียางใน tubeless ด้วยเดี๋ยวทรงสวยนะ
ก็ขาตั้งกลางกับกันล้มข้างก็ติดมาให้เลย
ครับ อันนี้คันเท่าไหร่ครับพี่
ราคาปกติ 619,000 เฉพาะในงานนี้
600,000
579,000 ก็คือลดลงมาให้ 40,000 เฉพาะในงาน
โอ้ตัวพัน เอาเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับ
15 คันเท่านั้นด้วยพี่
ครับ ครับครับ ได้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับพอดีไมค์มันอยู่ด้านหลังผมเลยต้องพูดใส่ไมค์ขอบคุณนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อนะครับ นี่ V-Strom นะครับ มาดูกันต่อมาดูกันต่อ ในโซนด้านในนะครับ ของบูธ Suzuki เนี่ยก็จะเป็นพวกอันนี้ก็จะเป็น GSX S 1000S นะครับ ก็เป็นโมเดลที่เปิดมาก่อนแล้ว แล้วก็ GSX S 1000 Suzuki ตัว SV นะครับ SV 650 แล้วก็มี Burgman นะครับ อยู่ในนั้น นี่คานาน่าคานาน่าแหมดูแล้วผมชอบเว้ย บางคนถ้าเกิดทันในยุคสมัยช่วงประมาณ 10-20 ปีที่แล้วอ่ะ เห็นดีไซน์นี้กรี๊ดทุกคนผมบอกได้เลยนะครับสำหรับตัว Suzuki Katana นะครับ ก่อนครับ <laughs> มาอยากดูคันไหนต่อมาเราไปดูข้างในลึกๆกันต่อนะครับ บูรวาดนี้ก็น่าขี่นะครับ ตัว C50 บูรวาดมีความใหญ่แบบ cruiser แบบเบลอเคิร์กมากเลยอารมณ์แบบ ดีไซน์นี้ผมเห็นมาแบบ หลายสิบปีเลยนะ แต่ผมว่าเป็นดีไซน์ที่ไม่ตายนะ เห็นยังไงก็ยังสวยนะครับ ขนาดผ่านไปต้องเป็น 10-20 ปีแล้ว อันนี้จะเป็น Burgman นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น650 cc 650 cc นะครับ สังเกตว่าถ้าเป็น 650 จะเป็นไฟแบบออกแนวทรงไข่ๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดตัว 1050 จะเป็นไฟสี่เหลี่ยมนะครับ มาดูที่รถอีกทีหนึ่งหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ย น่าจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับพวกตระกูล GSX R 1000 นะครับ จะออกแนวแบบ เป็นดิจิตอลแบบออกแนวเป็นสีสันนิดนึง แล้วก็คันเร่งจะเป็นคันเร่งสายแล้วนะ ไม่ใช่คันเร่งเคเบิลแล้วนะครับ โอ้ปลอกเร่งนี่นุ่มเว้ย <laughs> ปลอกเร่งนุ่มนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญชิมกาแฟ
ได้
ของ suzuki นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์คุราสุจากญี่ปุ่นเลย
อ๋อ อ๋อเปล่าครับผมถ่ายเลยได้ครับ
โอเค อันนี้ครับเราจะ suzuki เราจะไป X กับแบรนด์คุราสุจากเกียวโต
ครับ
ทีนี้มันจะ create มาเป็น
อืม
6 เมนูสำหรับรถ suzuki ในแต่ละรุ่นแต่ละ segment แล้วก็เมล็ดกาแฟเป็นเมล็ดที่
ครับ ครับ
special blend สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
อืม
จะทานกาแฟ รสชาตินี้ต้องมาทานในบูธ suzuki เท่านั้นในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่
อ๋อ
1 จนถึงวันที่ 13
ครับครับ
ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวเชิญชิมเลย
อ๋อได้ครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับใครที่อยากมาทานกาแฟเข้ามาที่บูธได้เลยนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs> แม่มีกาแฟ ที่บูธ suzuki ด้วยนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันกี่ลิตรอะครับพี่
ตัวนี้ถังน้ำมัน 16 ลิตร เออโทษทีครับ 20 ลิตรเท่าเดิม
20 ลิตรนะครับ
ใช่ครับ 20 ลิตรเท่า
โอ้แต่ดูใหญ่นะผมคิดว่า
ใช่ครับ
20 ลิตรเนาะ
20 ลิตรเท่าเดิม
ได้บอกนะครับล้อจะเป็น tubeless นะครับสังเกตว่าตัวซี่ลวดมันจะแทงออกมาที่ดุมด้านนอกเนี่ยครับไม่ได้แทงเข้าไปถ้าพวกอยู่ด้านในจะต้องมียางในนะครับตัวนี้ก็จะเป็น tubeless ใส่ยางเหมือนรถสปอร์ตใส่ยางเหมือนรถปกติเลย เบรกหน้าเป็นดิสคู่นะครับของโทกิโกะ ล้อหน้านี่ก็สไตล์ touring อยู่แล้วจะเป็นล้อใหญ่ๆนะครับ ยางได้Bridgestone ด้วย แม่น่าขับเว้ยทรงแบบ สวยเลย เดี๋ยวไปกินกาแฟหน่อยดีกว่า แม่เห็นแล้วน่าขี่เว้ย นี่เราก็เดินวนรอบซูไป น่าจะหลายรอบได้อยู่นะครับมาเราไปดูคลิปเอ้ยเราไปดูบูธต่อๆไปดูบูธต่อๆไปยังมีอีกหลายบูธให้เราเดินนะครับเดี๋ยวเมมกับแบตผมจะหมดซะก่อนไป